สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> ป้ากำไลจะพามาดูวิถีชนบทวิถีของคนบ้านนอกนะคะ ที่นี่แม่น้ำประแสค่ะ นี่น้ำใสไหมคะ <laughs> ยังมีความสดชื่น มีความเป็นธรรมชาติ ยังคงหลงเหลืออยู่ที่นี่นะคะ นี่มีความสุขที่สุด ก็น่าจะเป็นคนนี้ละค่ะ <laughs> เจ้าสมุทรเลยค่ะคนนี้ ป้ากำไลมาขายของที่ตลาดริมน้ำวันอาทิตย์นะคะ นี่หน้าร้านค่ะ ดูที่ป้ากำไลขายอะไรบ้าง พิซซ่าค่ะ นี่น่ากินไหมอ่ะ เคบับค่ะ แล้วก็กระบอกคั่วค่ะ นี่ คั่วกันร้อนๆไปเลย ต่อมาค่ะ นี่ขนุนทอด กล้วยฉาบ มันฉาบ อร่อยมากๆนะคะเจ้านี่ และนี่มีขนุนเชื่อม มีกล้วยกวน แล้วไอ้นี่ เอาเนี่ยวันนี้มีทัวร์ค่ะพิเศษ <laughs> กล้วยกวนที่นี่ไม่ใส่แป้งนะคะ กวนเองค่ะ นี่ชาวบ้านทำมาเองค่ะ ทำตามที่กำลังจะทำได้เล็กๆน้อยๆอะค่ะ นี่ต่อมา ข้าวเหนียวไก่ทอดค่ะ ถ้วยเดียวอิ่มแน่นอนค่ะ 10 บาทก็อิ่มได้นะคะเนี่ย ต่อมาก็นี่ค่ะ พวกน้ำแข็งใส ลูกชิ้นยำ ลูกชิ้นทอดนี่ป้าปุ๊กคนเก่งของเรา ต่อมาก็นี่ จะเป็นน้ำผลไม้ค่ะ นี่คือแม่ค้าในตลาดของเรามีไม่กี่ร้านค่ะ แต่เราพยายามทำให้มันมีหลายๆอย่างเพื่อเป็นตัวเลือกให้ลูกค้านะคะ นี่น้ำ นี่ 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 นี่ค่ะแม่ค้าเจ๊ทาคนสวย นี่เรามีกระเพาะปลาด้วยนะคะ หิวหิวแวะมาทางนี้ได้เลยค่ะ มีกระเพาะปลา นี่หม้อใหญ่ค่ะ <laughs> มีข้าวโพดคลุกเนยอะค่ะ แล้วก็นี่มีซาลาเปาขนมจีบ แล้วก็มีนี่ น้ำแข็งใสอีกคนนึง รับรองค่ะ มาเดินตลาดนี่อิ่มแน่นอนค่ะ <laughs> นี่ฝันใจเด็กๆเลยนะคะเนี่ย เด็กๆชอบ อร่อยด้วย เนี่ย สังเกตไหมคะ ที่บ้านมีอะไร มีผักอะไรเล็กๆน้อยๆก็จะเก็บติดมือมาค่ะ ขายได้หมดค่ะ นี่เจ้านี้อีกเจ้าหนึ่งก็ นี่มีขนมจีนด้วยนะคะเนี่ย นี่ อันนี้โอ้น้ำยากะทิ อันนี้น้ำยาถั่วค่ะหวานๆน่ะ อันนี้น้ำยาแกงเผ็ด แล้วก็จะมีขนมเทียน ขนมมัดใต้นี่มะม่วงที่บ้านมีก็เก็บมามะละกอกล้วย นี่ขนมกล้วยค่ะห่อเนี่ย แล้วก็ผักที่ปลูกไว้กินไม่ทันก็เอามาขายค่ะ มีสตอนะนี่นาสตอนะคะ อร่อย นี่ค่ะ เจ้านี่ดังเดิมหลายสิบปีแล้วค่ะ ขนมไส้ไส้ขนมกล้วย ขนมฟักทองกล้วยทอด อันนี้ข้าวเมาทอด นี่ไข่อะไรสักอย่างเนี่ย ทำอย่างเงี้ยค่ะ มานานมากแล้วค่ะ ลูกค้าเยอะแยะค่ะ ข้าวเหนียวย่าง อันนี้มีกะปินี่ค่ะทำกินกินไม่ไหวก็เอามาขาย ตีกระปุกหากระปุก ผักต่างๆค่ะ รอบๆบ้านเนี่ย เก็บมาขายได้หมดค่ะ มีผักบุ้งผักอะไรนักนี่ข้าวเหนียวย่าง <laughs> ย่างสตอด้วยพร้อม <laughs> นี่เจ้านี่ลูกค้าตรึมค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ดู ความใหญ่ของไอ้ อุ่ง <laughs> นี่เป็ดค่ะ เช้าสว่างไม่ทันนะคะเนี่ยลูกค้าเดินมาแล้วค่ะ จองก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจเรนู <laughs> อ่ะต่อมาเรื่องผักค่ะ ผักเนี่ยบ้านนี้มีเท่านี้ก็ถอนมาเท่านี้ค่ะนอคาค่ะ มีผักมากมาย นี่ มะลิงปิง มี2 ถุง3 ถุงก็เก็บมาค่ะ หน่อไม้หน่อคา นี่ขายได้หมดค่ะ ขอแค่ขนออกมาจากบ้านค่ะเนี่ยบ้านนี้มีดอกกล้วย2 ดอก มีชมพูนิดหน่อย มะเขือหน่อยนึงขนมาค่ะ นี่วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นในหมู่บ้าน วันหยุดนะคะมาหารายได้เนี่ยมาทำของกินเล็กน่ารักน่ารัก เห็นแล้วน้ำลายไหลนะคะนะ นี่ <laughs> มะยมค่ะ ตอนนี้มะยมกำลังออกกินไม่ไหวก็จับใส่ถุงขายค่ะ10 บาท10 บาทขายได้หมดค่ะ นี่กะปิ <laughs> มีอยู่หน่อยนึง เหลือ ทำแล้วกะว่ากินไม่ทันแน่ก็เอาออกมาขายค่ะ อร่อยมาก นี่ <laughs> เด็ด อ้อยควันค่ะ ขายเป็นกระสอบนะคะเนี่ย กระสอบละ10 บาท10 บาท มีบ้านนี้ก็มีกล้วยนิดๆหน่อยๆมีอะไรก็เอามาขายค่ะ นี่บ้านนี้มีดอกกล้วยมี ผัก มีกล้วยนี่มีเท่าไรก็ขนมาได้เลยค่ะ5 หวี 10 หวี นี่มะพร้าว เห็นไหม กล้วยที่นี่จะขายดีค่ะเพราะเราขายกันไม่แพงนะคะ นี่ผักปลูกกินเองค่ะเพราะคนปลูกอ่ะเขาไม่กินผักที่มีสารใช่ไหมคะปลูกแล้วมันเหลือก็เอามาขายค่ะ เนี่ยค่ะมีชะอมมี2 กำ 3 กำ วิถีชาวบ้านค่ะตลาดบ้านๆค่ะ ค่ะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะนี่พามาดูแม่น้ำลำคลองของเรา ไปละไปละขับเรือกินลมให้เราอยากไปซะงั้นเนี่ย ตรง หน้าท่าเรามีปลาเยอะเลยนะคะเนี่ยสังเกตดูปลาเยอะมากๆค่ะ เราจะมีตู้อาหารไว้ด้วยค่ะแล้วคนก็จะชอบมาเดินให้อาหารปลานะคะ นี่เป็นปลาตะเพียนชนิดหนึ่งอะที่หางมันครีบมันสีแดงๆอะค่ะ สวยค่ะ ว่างๆอะคนก็ชอบมากันค่ะมาให้อาหารปลามานั่งดูปลาเพราะปริมาณของเขาเยอะเนี่ยแล้ว ขุนเท่าไรเขาก็ มีแรงกินน่ะนะคะ <laughs> โอเคค่ะผ่านไปผ่านมาแวะบ้านป้ากำไลกันบ้างนะคะตลาดริมน้ำวัดกระแสค่ะสวัสดีค่ะ